เมียบ่อยู่กูดีใจเด้ เย้ โอ้ยหวานเมียเนี่ยผมกินรสกระได กินมักง่องเนาะ พี่ต้มปลากาครับผมพี่ เฮ้ยเนี่ยฟังพี่เสกเด้ไม่ได้ฟังพี่การ ไปฟังพี่เสกไม่ได้ฟังพี่การ เย่ โซบ้าขอบคุณครับสวัสดีน้อง วงพระจันทร์ด้วย ผมมีความสุขนะครับนะ <laughs> อย่าเฝ้าเลี้ยงเมนยู อย่าเพิ่งพูดเรื่องแมนยูนะครับนะ บางทีมันก็ ผมพูดจริงนะครับ บางทีมัน อยู่กับเมีย แล้วแต่จะชอบอะไรแต่ผมไม่ว่าหรอกครับผม ปากกาครับผมพี่ตัวใหญ่ครับผมพี่พอฝากไม่กิน เมียไปทำงานจ้า ข้างชื่ออะไร จะเฝ้าข้างซื้ออะไรปากกวากซับหน้าผากดิเนี่ย นี่ครับผมมา ใส่ปลาแดกพร้อมเอาส่วนพอไปใส่หลังนี่ เย้ เมียไปทำงานจ้า <laughs> ให้เงินไป200ครับ เมียให้เงินไว้200ไปซื้อกับข้าวนะครับแต่ผมบอกคำเดียวว่า ข้าวในตู้เย็นกับข้าวมีเหลือผมซื้อข้าว10 บาทผมซื้อเหล้ามาแบรนด์หนึ่ง เย้ <laughs> บัท่านเจ็บเนี่ยข่อยบัท่านเจ็บหมดแล้ว ไอ้กูตึงเนี่ยกูตึง ตึงเนี่ย พี่ครับ แจงโอ้ยมึน พี่ครับใส่นมไม่สมปากกาครับผมปากกา เนื้อล้วนๆ พอฝากมาให้พร้อมปลาร้าละ พี่ครับ กินน้ำแน่ พี่อุมาพรหรือเปล่าเนี่ย คุณครูไม่อยู่นะครับคุณครูไปทำงานเลิก5 โมงเย็น <laughs> ให้เงินผมไว้200ซื้อกับข้าว กับข้าวในตู้เย็นมีแต่เมียผมไม่ทันกับผมแช่ช่องฟิตไว้ปลาพวกอะไร ผมซื้อข้าว10 บาทตั้งเหรียญเนื้อในหน้าทีวีมีครับ ผมก็ไปซื้อข้าวมา2 ห่อ ผมก็ซื้อข่าตะไคร้ เหล้าอีกแบรนด์หนึ่ง เบี้ย ปลาแดก จะหมดแล้วนะ โสภาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอสักโบกแน่ อย่าเอาเราได้เอาข่อยวะล่ะตะโบก <laughs> เย้ มีความสุขเงียบๆไปอยู่ในแม่งมันจะห่วงก็ห่วงอยากกินก็กินมันไม่ได้จมไม่ได้เว้าได้คนกำลังเกีย ดีเด้ผมเบื่อกันในกำลังเกีย ผมไม่ได้ยานให้ผมเดียตูนอยู่ในเมียก็ได้ พี่ผมขอเมียตุ้ยได้ไปแดก บักบ้า800,000บักกล้วยปากเหม็นมึง เบี้ย แกงปลา ปลาอะไรมันจังอร่อยจังเลย800,000 800,000เอ้ยขึ้นวัดเด้อน้องหลาเอ้ย แปลงแขวเด้อมึงเด้อแปลงฟันเด้อบักภาคเอ้ย ได้ข่าวว่าดีกับเมียแล้วนะครับผม <laughs> โสภาจริงเมียให้เงินไป200น้องหลาเอ้ยการงานบริเวณดอกพวกโต๊ะบอลก็ยังท่วงแม่งหลายก็ลังเจียก็ได้ เสียไปแล้วได้กูเปบักไล่แล้วก็ได้ เลิกเมื่อบอกท่านได้เลิกครับโอ้ยจะถามไม่ค่อยไรปีหนึ่งส่งเทียหนึ่งเนาะมุเจ้าก็ได้ ที่ถามยังค่อยต่อ สูงเอาแล้ว แซ่บ มันมีความสุขคือการแบบ โทษนะครับบางทีข้อความมองไม่เห็นนะครับนะวันจันทร์เจอกัน ครับท่าน เอามึงยังชกมวยอยู่เหรอน่ะ ไหนเมียบอกว่าให้เลิกชกมวยตอนแพ้ดากี้แล้วมึงยังชกอยู่เหรอ ไอ้800,000 ตอนมึงไปต่อยใต้กูนึกว่ามึงเลิกแล้วไม่ใช่เหรอ เมียบอกให้เลิกมึงฆ่ามึง พี่แก้วบ่วง ปลากามันก็เหมือนปลาหมอนะครับนะ นี่ครับ อย่าถามตัวเมนยูสนะบ่ <laughs> จำใจอยู่เลย ลิเวอร์พูลเสมอกับชนะแต่ว่าก็เสียเงินดอกลิเวอร์พูลต่อลูกหนึ่งนะครับลูกควบด้วย เนี่ยพออยู่มันสะใจเด้ เย่ พี่คำเขาคำเมียจำประแดกลงไป ปากเป็นคัก ไม่800,000เห็นว่าแพ้ดากี้วันนั้นเมียให้เลิกแล้วมึงยังชกอยู่เหรอ คือว่าเลิก4 โมงยังมาได้มึง <laughs> ระเวียง อย่ายกดูไหลตึงแล้วเนี่ยเอาไว้วันเทียงไว้เนี่ยมันที่ถือบักเฟส นี่เมื่อแต่ละวันนี้ก็ได้ เสี้ยนหลวง พยก เบียนเหนือ เมื่อวานชกบ้านน้องชนะเปล่าว่าไง ต่อเยอะเลย คู่ชกมาเหมือนไม่สู้เหมือนไม่เอาอ่ะ เนาะ เจ็บขาแล้วก็แบบ ทุกคนไม่ได้กินเขานี่คู่ชกน้องกันได ยางว่าวิธีกลุ่มไหนเซเวเตใส่เขาก็บ่เขา อันนี้พี่ก็เชียร์น้องนะแต่ <laughs> พี่ลองไว้ <laughs> ลอง71ไว้ 4,000 ในกลุ่มพี่ดองน่ะ แม่เตะทีเดียวมึงจะวนไปไหนมึงวนไปอย่างคู่ซกเองอ่ะ ไม่กะว่าพี่ก็เชียร์เองกันแหละนะไอ้ น้อง พี่ก็เชียร์เองกะว่ามันตื้นเท่าไหร่ก็จะออกตัวจีนสองฝั่ง เฮ้ยมึงเตะซ้ายมึงเตะตุ้มตุ้มมึงสับศอกเนาะมึงสับศอกเองอ่ะก็เดินก็ไม่เป็นไร 4,000 ก็เชียร์เองเหมือนเดิมมันแหละ ไอ้เหี้ยมึงเตะได้ในยากว่าไม่ใช่มึงไม่ได้กินเขาอย่างบักนี้ก็ได้โอ้ย อายุ20กว่าในเตะแม่มันค่ะในเป็นนักมวยนี่พยัคฆ์แดนเหนือสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเมื่อวานชนะนะต่อยที่ลุมพินี พี่รอง <laughs> ก็คนตรงอ่ะก็ลองราคามันแพงเองต่อแพงอ่ะ สวัสดีไผ่พิฆาต น่าจะชนะไหมไผ่พิฆาตเมื่อไม่กี่วันสวัสดีครับ อัน ราคามันแพงในกลุ่มอ่ะ71อ่ะ ต่อกับ81 11อ่ะ ใครจะไปต่อเรามันเงินน้อยจะไปต่อมา 3,000 พลิกมาก็ตายแต่ก็เหมือนเปิดถ้วยแหละ พี่ก็ลอง41ไอ้71ไป 4,000 ในกลุ่มพี่ทอง มัน จับได้มันเตะซ้ายได้มันไม่เตะ กะว่าตื้นก็เชียร์เองกันแหละนะพยัคฆ์แดนเหนือนะ <laughs> ไปพิฆาตชนะเปล่าจำผิดคนหรือเปล่าไม่รู้นะ ได้มวยได้อะไรก็สั่งขนมพี่หลองนะสั่งปลาร้าพี่หลอง พี่หลองก็จะชมเชยตลอดแหละคนไหนที่สั่ง พี่ประแดก พี่หลองบางทีอยากต่อยให้เด็กมันดูนะครับนะ บางทีมันก็คันน่ะอยากปากแตกบ้างอยากให้เด็กถีบหน้าเตะหน้าบ้างบางทีมันก็ สวัสดีครับ ปากกาพ่อฝากมาให้พี่ ตัวนี้แม่พี่ครับปากกาได้เนี่ยไม่ใช่ปลาเข็งปลาหมอนะ อันนี้คือปากกา ที่มาจากขั้วโลกอีสานเกินหรือเปล่าพี่ มันแสบมันนัวมันแจงเป็นมันเย็ดก็พอเป็นไหม แล้วก็ช่อง3นะคู่สี่ฝรั่งคนนี้เก่ง ฝรั่งคนนี้เก่งที่ต่อยคนไทยอ่ะ เก่ง เตะพับแข้งลูกกันอีก เก่งเก่งเก่งยอมรับว่าเก่งนะ122 ปอนด์ <laughs> เมียบ่อยู่เย่เมียไปเฮ็ดงานเมียคอยดี เบี้ยปากกา ไอ้หลวงมีรายการไปท่านในเขาค่ายอยู่ครับ ท่านในเขาค่าย ด้านโควิด มันไปใส่มาใส่เลยอยู่ที่ห้องละผมกินก็กินอยู่ในห้องนี่นะ ข้าวอาจจะติดมือนิดนึงนะบางทีเวลาปั้นข้าวเหนียวมัน ปั้นแล้วแม่สงสัยมือเหล่นดินว่าแต่คือตอนกีบ บี้ เนี่ยป่า มันมาโสภาแต่โลกนี่เนาะ แกงใส่น้ำอันน้อไม่สมแซ่บๆครับ ไม่ใช่กินเป็นให้ผมแม่ ปลาหมอ เตะครับ ไม่ใช่ปลาหมอครับอันปลากาไหมปลากาไหมครับมันเสียบกว่าปลาหมอลอยเทียเด้ ปลากา ต้องรู้จักว่าปลากาแซ่บเด้ กินเขาครับนะครับผมครับแกงปลาเส้นน้อไม่สมครับปลากาตัวนี้ครับ ปากกาพ่อมาฝากมาให้ตั้งกาฬสินธุ์ครับพี่ปากกาเนี่ยปากกาครับ ครับโอ้ยเมียไปเฮ็ดงานเอาเงินไป200เป็กไอ้เป็ก มันตึงเร็วเด้เดี๋ยวอันสิไปทำเมีย4 โมงมันสิบ่ตื่น <laughs> มันจะไม่ตื่นนะถ้านอนก็นอนยาวนะผมนะ บางทีรู้สึกสวัสดีเซโน่นะครับ บางทีมัน รู้สึกไม่ ครั้งหนึ่งครับที่ว่าจะไปรับเมีย4 โมงหลายครั้งแล้วครับ เมาสลบ เดี๋ยวตุ่นเมียนางวิ่นมากบางทีก็ได้ รู้สึกบ่ดีกับเมียเลย บางทีเมียให้เงินไว้กินข้าว600-700มันรู้สึกแบบ บางทีเมียให้เงินไว้ 2,000 เอาไว้กิน 2-3 วันเวลาเข้าค่าย 5,000 6,000 เข้าค่ายมวยนี่คือถ้าผมเข้าค่ายปุ๊บเมียให้นะ 10,000 นะ เข้าแค่วัน2 วันเนี่ย ตัวเองก็ไปปั่นบาคาร่าบ้างอะไรบ้าง บางทีเมียให้เงินมากินข้าวเนี่ย200 300ให้เราก็แม่งก็ไปซื้อเหล้า ผมแม่งรู้สึกไม่ดีจริงๆนะกับเมียนะ <laughs> ตามเมียผมดีพี่ปากกา จำลงไปประแดง แซ่บเบอร์ของมันจะลอง พี่อย่างเส้นน้องไม่สม